เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้ละ everything you say ถ้าเสกให้เธอเธอต้องเลิกเกเร หายใจ inside
อ่ะแต่โจ๊ก มีจดหมายถึงแก จดหมายอะไรก็ไม่รู้แป๊กแปลกสแตมป์ก็ไม่ติดจ่าหน้าซองถึงแก
ใครวะ อะไรพี่จีนมานั่งทำไม
นี่ใต้ฉันทายนะฉันว่าเป็นจดหมายแฟนเก่าแกแน่เลยอ่ะ
อ๋อฮะ
อ๋อนี่เอามานี่
เอ้ยเอา
ฉันอ่านให้แกจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ feeling ผู้หญิงเวลาเขียนจดหมายไม่เหมือนกันหรอก ถึงแก ฉันเองนะ ใครวะตาโจ๊ก
เอพิว
อ๋อ ไม่มีอะไรมากหรอกฉันจะมา ขอลาแกเฉยๆแล้วอยากจะขอบคุณทั้งคำปรึกษาที่ให้คำปรึกษาและเป็นธุระให้เรื่องงานแต่งนะฉันสารภาพตามตรงว่าฉันหาเรื่องมาเจอกับแก ก่อนที่จะต้องแต่งงานไปฉันว่าฉันยังรักแกแบบนั้นอยู่ว่ะ ตาโจ๊ก รักแบบไหนเหรอ
ก็ เคยเป็นกิ๊กเก่ากันน่ะแต่นานแล้ว
โอ้ นี่ เสน่ห์แรงเหมือนกันนะ พี่ว่าแต่ก็ยังแพ้พี่อยู่ดีอะ เพราะฉะนั้นฉันขอไม่ติดต่อกับแกอีกจนกว่าฉันจะมองแกได้อย่างเป็นเพื่อนจริงๆเท่านั้นส่วนเรื่องแต่งงานฉัน คงขอไปยกเลิกแล้วล่ะเพราะฉันคงแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก ไม่ได้จริงๆนี่ ฉันคิดได้เพราะคุณวิ้งเลยนะ ลืม บอกไปเลยว่า เพิ่งไปหาคุณวิ้งมาเธอน่ารักมากแกก็รีบไปง้อเขาให้ไวเลยปะ
จีน เอพิวเขียนเหรอพี่
เปล่า ฉันพูดเอง
โอ้ย
เอา
พูดทำไมอ่ะ
อะไรล่ะก็ฉันเห็นแกกับน้องวิ้งงอนกันอยู่นี่แกก็ไปง้อเขาสิ
ง้อทำไมอ่ะผมไม่ผิดผมไม่ง้อหรอก
นี่แต่โจ๊กมีหลักสากลอยู่ว่านะไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะผิดหรือว่าจะถูกหรือไม่ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยแกก็ต้องไปง้อเขา
หลักสากลเลยพี่จีนไม่เคยได้ยินอ่ะ
เอ้า ก็หลักสากลของผู้หญิงไงเล่าได้ยินแล้วนี่ก็ไปง้อสิ
ไม่เอา
ไปสิ ไม่ไปก็ไม่ไป
ไปก็ได้
โอ้โหนี่อย่างเงี้ยแสดงว่าแอบมีใจใช่ไหมฮะแกล้งสะกิดนิดเดียวอ่ะ
ไปเรา ไปแล้ว
เดี๋ยวเขาบอกว่ามีต่ออีกหน่อยนึงยินดีด้วยจากใจที่แกมีรักที่ดีแล้วเอพิว
อ่ะ ขอบใจมากนะพี่จีนที่อ่านจดหมายส่วนตัวของผมซะเรียบร้อยเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร เฮ้ยแต่โจ๊กเอ้ย ทำตามหัวใจซะก็หมดเรื่อง
แวบ คุณโจ๊กน่ะจบแล้วคุณจีนจบยังขา
จบอะไร ไม่รู้เรื่องเลย พี่ยูน หายากินด้วยนะพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
จบแน่เหรอคะคุณโจ๊ก แต่ยังไงพี่ยูนก็ว่าคุณวิงเนี่ยมีอะไรที่ไม่ธรรมดาปิดบังพวกเราอยู่แน่ๆค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลคิดถึงใครอยู่เหรอ
ไอ้โจ๊กเละ
โหก็ฉันโทรหาเธอตั้งหลายทีเธอไม่ยอมรับสายฉันเลยอ่ะ
ก็ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนาย
วิง นะดีกันนะขอโทษนะดีกันนะ
ไม่
นะ งั้นก็3 4โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม เธอไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน บอกให้ฉันรู้ทีโกรธกันแล้วมันดีอย่างไร ดีกันนะ
เออ ดีกันก็ได้ดีกันก็ได้ ไม่ต้องมาทำนิ้วโกงนิ้วก้อยเลยนะเกี่ยวก้อยเลยปัญญาอ่อนมาเนี่ยฮะ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนงอนิดเดียวให้ใจเลยเหรอ
บ้าเหรอฮะอะไรเนี่ยลงไปเลยแบบไม่ต้องมาคุยกันเลยออกไปเลยออกไปลงไปเลยลงไปเลยโอ๊ยนี่
อะไรลูก วิง ขอหอมหน่อยได้ไหมอ่ะ
จะหลอกแต่อ่างฉันได้ไงเรา นี่ฉันไม่ใช่ ผู้หญิงง่ายๆนะ
ง่าย
นี่หยุดหยุดหยุดเลยนี่และนึกยังไงเนี่ยฮะถึงได้สมซานกลับมาหาตัวประหลาดอย่างฉันเนี่ย
วิง ฉันบอกแล้วอย่าพูดแบบนี้อ่ะ ฉันไม่เคยเห็นเธอเป็นตัวประหลาดเลยนะ ฉันก็แค่แบบไม่อยากให้เธอใช้เวทมนต์ ฉันก็เป็นคนปกตินะ ฉันยังไม่ค่อยชินอ่ะ
เออก็ได้ วันหลังฉันจะพยายามไม่ใช้เวทมนต์แล้วก็ได้
อะไรนะ
วันหลังฉันจะพยายามไม่ใช้เวทมนต์แล้วก็ได้
พยายามเหรอ ไม่ใช้เลยไม่ได้เหรอ อ้าววิ่งนะ ไม่ใช้เลยนะ
เออไม่ใช้ไม่ใช้ปล่อยได้แล้ว
แค่นี้แหละ
เออ
บอกกี่รอบแล้วว่านี่คือโลกมนุษย์ห้ามใช้เวทมนต์โดยไม่จำเป็น
ใช่ ครั้งนี้มันแอบอันตรายจริงๆเลยนะยายวิงพี่ชีคะ ถ้าพวกมนุษย์เนี่ยแอบรู้ว่าพวกเราเป็นแม่มดเนี่ยมันจะเกิดเรื่องใหญ่ มากเลยนะคะคุณพี่
แหม ก็เพียงแต่ว่าฉันน่ะไม่อยากให้หลานฉันไปเป็นแฟนกับพวกมนุษย์เท่านั้นเองเรื่องนี้เดียว
อุ้ยตายแล้วพี่ชีคิดมากไปหรือเปล่าคะยายวิงกับตาโจ๊กอ่ะเขาแค่เป็นเพื่อนกันเท่านั้นน่ะนะลูกนะ คะ เป็นเพื่อนกันไง
ปล่อยไว้ไม่ได้นะ เพราะเปล่าว่าเราต้องร่างกฎว่าโดยการใช้เวทมนต์ในบ้านของเราให้เป็นลายลักษณ์อักษรจะได้มีบทลงโทษที่ชัดเจน ไม่เวอร์หรอกป้าชี ถ้าทุกคนรู้ว่าป้าชีเป็นแม่มดนะป้าชีโดนฆ่าแน่นอนเลย ผมต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลมด้วยการ ยึดคทาลูกแก้วและก็ไอ้วิ้งเป็นของตัวเองทั้งหมดเลยพระตีจัดการที
ไม่ได้นะแดงไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ
ของวิเศษทุกอย่างจงมา
โอ๊ยไม่ได้ชีทำยังไงฉันอุ้ยนี่ไม่กวาดด้วย วิ่งแค่จะซื้อนิตยสารโลกเวทมนต์ผ่านทางไอวิงอะนะคะอย่ายึดไอวิงวิงเลยนะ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 
หยุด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 
ไม่ได้จะไป
ถ้าไม่หยุดไวๆจะทำลายทิ้งให้สิ้นซาก
หยุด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 ปิดปากแล้วปิดปาก
นี่ครับ ไปหาสามสาวนี่มาจากโมไหนเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็คือว่า น้องๆก็ดูแอ๊บแบ๊วทุกคนเลยไง
เอ้าแล้วทำไมอ่ะไม่เคยได้ยินเหรอว่าคนแอ๊บแบ๊วเนี่ยนะมันจะเสียงดีวงเราที่ต้องการนักร้องคุณภาพไม่ใช่ไง
อ๋อคือแกเนี่ยกลัวคนสวยมาแย่งซีน แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ยายแอป
อะไร
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ชัวร์
นี่พี่คะจะให้หนูร้องได้ยังคะ
น้องๆทั้ง3คนครับคือวันนี้เนี่ยนะครับผมพวกพี่เนี่ยขอปิดการ casting ครับเลื่อนออกไปก่อน
ใช่ครับเลื่อนไปเลย
อะไรเลื่อนได้ยังไงนี่หนูทำผมมาตั้ง3 ชั่วโมงเลยเนี่ยที่เพื่อที่จะมา cast งานเนี้ย
พี่คะกว่าจะออกจากบ้านมาฝนก็ตกมากเลยนะคะ
โอเค ได้ครับถ้าอยาก casting เนี่ยพี่มีหนังอยู่หนึ่งเรื่องครับรู้จักกันอยากให้น้องไป cast ดูครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
ผีท้องร่องครับ คานตามท้องร่อง
ว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีเลย
ตีเลยค่ะตีเลยว่าแรงมากเลย ตามเลยตามเลยตามไปตรงนู้นตรงนู้นไปอีกไปอีกไปอีก